เดี๋ยววันนี้ผมจะมามาชมนะครับผมสุดยอดงานศิลปะนะครับ ที่ธรรมชาติสรรสร้างออกมาได้โคตรสวยนะครับ คือต้นชุมแสงยักษ์บอนไซครับผมฟอร์มนี้นะครับ น่าจะเป็นสวยที่สุดแห่งยุคเลยก็ว่าได้ครับเดี๋ยวพาไปชมเลยครับผม นี่เลยครับผมต้นชุมแสงบอนไซยักษ์นะครับ พุ่มสวยๆนะครับ ผมใบเต็มๆครับลำต้นแบบอวบอ้วนเตี้ยนะครับผมสูงน่าจะประมาณสักห้าเมตรครับผมนะครับสี่เมตรกว่าๆเกือบห้าเมตร แต่ดูลำต้นเขาดินะครับโหใหญ่มากนะครับ แล้วกิ่งก้านเขาแบบได้สัดส่วนลีลาอ่อนช้อยแบบสวยงามมากๆเลยครับผมใบเต็มๆนะครับ ต้นนี้ระบบรากดีมากด้วยนะครับผมใครที่ชอบนะผมนะครับ ต้นไม้ฟอร์มแบบ บอนไซยักษ์อย่างนี้ผมนะสำหรับต้นชุมแสงนะผมแสงเงินแสงทองนะครับเป็นไม้มงคลของไทยด้วยนะครับผมต้นนี้เป็นที่ยอดนิยมด้วย จะได้ไปอยู่คฤหาสน์หลังไหน หรือรีสอร์ทหลังใดนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะผมต้นชุมแสงครับบอนไซยักษ์ต้นนี้นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผมสวนแม่แหวนการ์เด้นครับผมยินดีบริการนะครับผมหรือใครอยากจะมาชมต้นจริงก็ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ